She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it. Wash away my colors. Wash away my colors. Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, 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 okay. We
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม AVP Evolution นะครับ เกมมันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอ้ย Play Store อัปเดตใหม่เหรอเนี่ยโหแหลมเลย Play Store อัปเดตใหม่ AVP นี่นะครับ มันก็จะเป็นเกมเสียเงินนะครับ เกมแนวเอเลี่ยนปะทะ Predator นะครับ มันจะให้เราเป็นทั้งเอเลี่ยนแล้วก็เป็น Predator นะครับ โอเค นี่ครับ แล้วก็เข้าไปใน 4share นะครับ ไปดาวน์โหลดตัว โอเค พิมพ์ไปเลยนะครับว่า AVP ครับ ไม่ใช่ AV นะครับ ต้องเติม P ไปด้วยนะครับ ถ้าเขียน AV นี่หนังโป๊เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเขียน AV นะครับ นี่ไงครับ AV ทุย ต้อง AVP นะ ไม่ใช่ AV นะครับ โอเค ขำๆกันก่อนนะครับ โอเค AVP นะ ให้เราดาวน์โหลดอันนี้เลยนะครับ พอเลื่อนลงมานี่ก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับ เป็นไฟล์สีเหลืองๆครับ คล้ายๆแฟ้มนะครับ ขนาดก็ 230 นะครับ ให้คลิกดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเค ถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปดูเองนะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แตกไฟล์นะครับ โดยใช้ ES แตกไฟล์นะครับ โอเค คลิกเข้าไปใน ES นะครับ เกมทุกเกมที่เราดาวน์โหลดมานะ มันก็จะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดเนาะ นี่นะไฟล์ดาวน์โหลด <coughs> เดี๋ยวขอหาไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้นี่ไฟล์อะไรวะ ลบดีกว่า โอเคนะครับ นี่นะครับ ตามลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ที่ผมชี้ไป นี่ครับ ไฟล์ AVP Evolution นั่นเราคลิกเข้าไปครับ แล้วก็กดตรงนี้นี่ แล้วก็นี่ครับ ตามลูกศรสีน้ำเงินครับ คลิกข้างล่างครับ แตกไฟล์ มันจะแตกนานหน่อยนึงนะครับ ผมก็เลยแตกไว้ก่อนเลยนะครับ พอท่านผู้ชมแตกเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ไฟล์มันก็จะได้มันเป็นยังไงวะ อ๋อ ผมยังไม่ได้แตกไฟล์นะครับ เดี๋ยวเรามาแตกรอหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้แตกไฟล์เลย รอแตกแป๊บหนึ่งนะครับ สะเพร่าไปเองนะครับ ผมสะเพร่า ผมนึกว่าแตกแล้วนะครับ เลยไม่ได้แตก <coughs> ถ้าเกมนี้เล่นไม่ได้นี่ก็เป็นที่เครื่องแล้วแหละครับ หรือเวอร์ชัน Android ไม่รองรับนะครับ เกมนี้ก็มันใช้ได้เลยนะครับ โปรดทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนของผมนะครับ แล้วเครื่องคุณก็จะเล่นได้นะครับ อย่างไม่มีปัญหานะครับ โอเค เกมนี้น่าจะเป็น Android 3.2 up นะครับ ถึงจะเล่นได้ รอแตกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ 50% รอมันแตกแป๊บหนึ่ง ก็โทษทีนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็มัวติดแต่เล่นเกม Line Ranger นะครับ Line Ranger นี่ก็เป็นมันเลยนะครับ ที่ผมเล่นนะครับ ที่ผมอัพคลิปโหลดไปนะครับ ก็ สอนออกจากโหมด PVP และไม่เสียแต้มก็ทำได้จริงนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ นี่ครับ Line Ranger ผมก็กำลังมันเลยนะครับ เนี่ยติดเล่นแบบงอมแงมเลย ก็แอดไลน์มาได้นะครับ โอเคครับ แตกเสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปที่ จัดการไฟล์หรือไฟล์ส่วนตัวนะครับ <coughs> แล้วก็คลิกไปหาไฟล์ดาวน์โหลดเนาะที่เราเพิ่งได้มา นี่นะครับ อันที่เราเพิ่งแตกไฟล์มา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ล่าสุดเลย โอ้ มีอะไรบ้างวะเนี่ย นี่นะล่าสุดเลย ก็คลิกเข้าไปครับ <coughs> แล้วก็คลิกเข้าไปอีก แล้วก็กด ติดตั้งเลยนะครับ <coughs> ติดตั้งไปเลย <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะติดตั้งนานหน่อย โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งกดเปิดนะ กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็มาลบตัวเกมนะครับ ออกจากในนี้นะครับ ลบตัวเกม แล้วก็ ลบไปเลยครับตัวเกม โอเคนะ พอลบตัวเกมเสร็จ โอ้ย แบตจะหมด ต้องรีบสอนแล้ว โอเค แล้วก็ copy ไฟล์นี้นะครับ ไปไว้ใน Android OBB แล้วก็กด Android OBB แล้วก็กดวาง อย่าลืมนะครับ ต้องลบตัวเกมทิ้งก่อนนะครับ ให้มันเหลือไฟล์เดียวอย่างนี้นะ ไม่ใช่2ไฟล์ โอเคครับ แล้วก็มาลองเล่นเลยเนาะ นี่นะครับ ก็เล่นได้นะครับ นี่นะ เล่นได้จริงๆนะครับ ก็นี่นะ นี่ครับเล่นได้จริง โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ ก็ขอแค่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ